แล้วเจ้าหมูแบนจะเป็นควาน พ่อพลายทองคำนะคะ จะขึ้นไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียง พลายแก้ว พลายศักใบ ก็ วันนี้นะคะ ช้างหล่อนะคะ หลายเชือกนะคะ มารวมตัวกัน เพื่อ ถ่ายทำปฏิทินนะคะ ปฏิทินช้าง เป็นสวยงามมากนะคะ นำทีมโดยคุณปู่ทองใบ พลายทองคำ พลายแซมสัน พลายขวัญเมือง พ่อหนุ่มเสก พ่อทองเงินนะคะ พ่อใหญ่ศรีทัพไทย พลายงาม แล้วก็สีดอสิริมงคลนะคะ
จำชื่อครบหรือเปล่า
<laughs> ทบค่ะ แล้วก็ มีพี่แก้วด้วยนะคะ แต่ว่าพี่ควานหมายติดธุระนะคะ มาไม่ได้ พี่ควานเล็กติดต่อมาว่าให้พี่แก้วมาด้วยนะคะ แต่ว่า ติดธุระนะคะ ต้องทำธุระก่อน เสียดายมากเลยนะคะ ก็ เป็นการถ่ายปฏิทินนะคะ ช้างสวยมากเลยนะคะ โอ้ ปู่ทองใบมาในชุด สีเหลืองฟ้านะคะ เหลืองอลามตามากเลยนะคะ สวยงามมาก โอ้ แล้วก็ควานก็จะแต่งชุดโบราณนะคะ ชุดโบราณคือ ชุดควานนะคะ แต่ก่อนจะแต่งตัวลักษณะนี้นะคะ ก็คือ ผ้าสโลง ใส่ผ้าสโลง แล้วก็ โพกด้วยผ้าขาวม้า แล้วก็ ถอดเสื้ออย่างนี้นะคะ คือ วิถีคนโบราณนะคะ เหมือน คุณตาลุนใส่นะคะ เป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ ช้างหล่อมารวมตัวกัน นี่คือวิถีของคนเลี้ยงช้างนะคะ แต่ดั้งเดิมคือแต่งตัวแบบนี้นะคะทุกท่าน โอ้เสียดายจังเลยพี่แก้วไม่ได้มานะคะ เดี๋ยวมาดูช่างภาพนะคะ หลายช่องมาก สำนักข่าว
จะโชว์งวงไหมคะ
นี่คือการโชว์งวงนะคะ โอ้ บรรยากาศเช้าๆนะคะ เช้าวันอังคาร แต่ละเชือกก็จะหล่อคนละสไตล์นะคะสักการะ ของชาวช้างเรานะคะ ไม่ว่าจะทำ กิจการงานใดนะคะ หรือจะเดินทางไปไหน ต้องบอกกล่าวองค์พระครูประกำนะคะ จะเป็นคุณตารุณนะคะ กับท่านผู้จัดการทางผู้การพุทธอาณาจักรนะคะ เช่นบอกกล่าวองค์พระครูประกำ ขอพรนะคะว่า จะมาขอทำพิธีหรือ ทำอะไรต่างๆก็ต้องบอกกล่าวท่านก่อนนะคะ ให้ท่านได้ ปกปักรักษาคุ้มครอง พวกเราชาวช้าง ทั้งช้างทั้งควานนะคะ นี่นะคะ ท่านใดมีโอกาสมาเที่ยวเชิญแวะมาได้นะคะ ที่องค์พระครูประกำเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจชาวช้างก็จะมี รูปปั้นช้างอย่างนี้นะคะ ล้อมรอบเลย ล้อมรอบเลยนะคะ ท่านใดมีโอกาสแวะมาเที่ยวมานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ก็วันนี้เสียดายมากนะคะ ช่องกวยอาเจียงของเราไม่ได้มา เกี้ยวไม่ได้มานะคะ ก็เก็บบรรยากาศ ในการถ่ายปฏิทินมาให้ทุกท่านได้รับชม ความสวยงามนะคะ ความหล่อบารมีคชสารช้างแต่ละเชือก ที่จะมีเสน่ห์มีมนต์ขลัง หล่อคนละแบบหล่อคนละทรงนะคะ นิ่งมากเลยนะคะวันนี้ พ่อพลายแต่ละเชือกนิ่งมากเลย อันนี้คือ ถ่ายเดี่ยวนะคะ ถ่ายเดี่ยว
ปู่อยากจะถ่ายคู่กับใครไหม ใครอยากถ่ายคู่กับปู่อีกไหมคะปู่จะกลับแล้ว
ไม่มั่นใจหรอก
เอาหนุ่มเสกก็ได้พี่วันนะ หนุ่มเสก
เป็นภาพที่หาดูยากนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่
ใหญ่ค่ะดูใหญ่
ช้าง
โอเคสวยมากเลยค่ะ
บารมีคชสารนะคะ ช้างงายาวๆจะได้มายืนคู่กันนะคะ ก็เห็นภาพนี้ก็จะคิดถึงพ่อพี่ใหญ่ทันทีเลยนะคะ
โอเคแล้วค่ะโอเคทุกรูปเลยสวยทุกรูป
อ่าเปลี่ยนชุด
สวยงาม อันนี้คือครอบครัว พ่อใหญ่ศรีทับไทยนะคะ อันนี้คือภาพครอบครัวพ่อใหญ่ศรีทับไทย ก็มีพ่อใหญ่ มีพลายงาม มีสีดอสิริมงคล
พี่แซม
อันนี้คือภาพครอบครัวนะคะ พ่อลูกนะคะ พ่อลูก
เออลูกก็ลูก
ก็พ่อหนุ่มเสกเป็นพ่อนะคะ
โทษนะจ๊ะ
คนโตคือ พี่แซมสันนะคะ พี่ขวัญเมือง แล้วก็พี่ศรีดอสิริมงคลนะคะ นี่คือครอบครัว พ่อลูกนะคะ ภาพที่สวยงามอีกภาพหนึ่ง
เอาแบบนอนไหมจะได้
สั่งจองกันได้นะคะ ทุกท่านสั่งจองกันได้ปฏิทินนะคะ
รถเขาจะวนปะคะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ให้เขาวนไปก่อนเลยค่ะ
พี่ฟิล์ม จะนอนนะคะเป็นลูกนอนนะคะโอ้พอลูกค่ะ
พอยืนลุกนั่ง วันนี้เรามาแบบ
อันนี้คือภาพครอบครัวนะคะ ครอบครัวพ่อหนุ่มเสกก็จะมี พลายแซมสัน พลายขวัญเมือง สีดอสิริมงคลนะคะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้พี่วันโทรศัพท์ตก โอ้อย่าบึ้งเด้อสงสารหนู
อ่ะอยู่ตรงนั้นแหละสวย
อันนี้คือภาพยุทธหัตถี
ดูหนูน่ะ
ภาพยุทธหัตถีแล้วก็มีพ่อ พลายหนุ่มเสกอยู่ตรงกลางนะคะ
ขึ้นอยู่ข้างบนก็ได้ลุงเหมา มันจะเห็นพอดีเลย
ใช่ต้องขึ้นไปอยู่ชั้นบน
อยู่ชั้นบนพอดีแล้วหนู
ไม่เห็นหน้าลุงเสก
ก็เก็บบรรยากาศ ในการถ่ายปฏิทินมาให้ทุกท่านได้รับชม ความสวยงามนะคะ ความหล่อบารมีคชสารช้างแต่ละเชือก ที่จะมีเสน่ห์มีมนต์ขลัง หล่อคนละแบบหล่อคนละทรงนะคะ นิ่งมากเลยนะคะวันนี้ พ่อพลายแต่ละเชือกนิ่งมากเลย ตรงนี้คือบริเวณองค์พระครูประกำนะคะ อยู่ในพื้นที่ในโครงการโคกช้างจังหวัดสุรินทร์ ให้ภาพบรรยายนะคะทุกท่าน รวมช้างหล่อนะคะ ช้างซุปตา รุ่นใหญ่นะคะ พ่อพลาย ก็เห็นภาพอย่างนี้นะคะ คิดถึงพี่ใหญ่เลยนะคะ อยากให้พี่ใหญ่ได้มาร่วมงานอย่างนี้นะคะ ก็เป็น คิดถึงก็เป็นได้แค่ความทรงจำนะคะ ทรงจำดีๆ ที่เราจะเก็บ พี่ใหญ่ไว้ในความทรงจำ โอ้ โชว์งวงนะคะ โชว์งวง เลย แต่ละเชือก โมแมน โมแมน เออ คุณปู่ยกหน่อยค่ะ เออ <laughs> นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ สนับสนุนปฏิทินนะคะ ชาวช้างนะคะ อย่าลืมฝากทุกท่านกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกวยเจียง พายแก้ว พายสักใบ แล้วก็ชาวช้างทุกๆเชือก ทุกๆช่องด้วยนะคะ วิถีชีวิตคนกับช้างที่ผูกพาและผูกพันกันมายาวนาน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ สวัสดีค่ะ